คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide ในสัปดาห์นี้นะคะ แพรมาอยู่กับคุณกมลกันตจารนิตินะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท แมสแอคเซ็สซอรี่ จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะถามคุณกมลนิดนึงว่าเอ่อในส่วนของ แมสแอคเซ็สซอรี่ เนี่ยค่ะ เราจำหน่ายกับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
จริงๆ บริษัท แมสแอคเซ็สซอรี่ นะฮะจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมนะครับ ก็จะมีสินค้าหลักคือ Aorto lock มีไฟนะครับ
ค่ะ
Auto Lock Alarm แล้วก็ Auto Parking Sensor สัญญาณถอยหลัง แล้วก็ Auto Spare Tire Lock
ค่ะ
คือสัญญาณล็อกยางอะไหล่รถยนต์
อืม
ครับผม
และสำหรับในงานบางกอก International Motor Show วันนี้
ครับ
สำหรับในช่วงนี้นี่มีเอ่ออุปกรณ์ตัวไหนที่รู้สึกว่าน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ เรามีเอาสินค้ามาจัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงสินค้าพร้อมโปรโมชั่นในงาน
ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษก็เกี่ยวข้องกับสินค้า Auto Lock มีไฟ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ Auto Lock Alarm ครับ
โอ้งั้นเรามาเริ่มจาก Auto Lock มีไฟก่อนว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไงเอ่ย
อ๋อ Auto Lock มีไฟนะ เป็น Auto Lock ที่แตกต่างจากอุปกรณ์ล็อกทั่วไปในท้องตลาด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดล็อกทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเวลาดึงล็อกมาจะไม่มีไฟส่องสว่าง
อื
แต่ของเราดึงล็อกมีไฟส่องสว่าง
ม
และหน้ากุญแจเนี่ยอยู่ด้านหน้าและด้านหลัง
ค่ะ
ก็จะสามารถทำงานร่วมกันคือปลดล็อกได้ โดยปลดล็อกขั้นที่สองก่อนแล้วมาปลดล็อกขั้นที่หนึ่งนะครับนั้นดึงทีเดียวสองล็อก
ค่ะ
เพราะนั้นให้ความปลอดภัยและมั่นใจมากกว่า
อ่าแล้วถ้าถามหนึ่งว่าการที่
นะครับ
Auto Lock ของเรามีไฟเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
Auto Lock มีไฟเนี่ยจะทำให้เราเห็นสถานะในการทำงาน
ค่ะ
เวลาเราดึงล็อกเนี่ย แอล อี ดี จะส่องสว่าง แสดงว่าเรารู้แล้วว่าอุปกรณ์ล็อกทำงาน
อื
ถ้าเกิดว่าไฟ
ม
แอล อี ดี ไม่ส่องสว่างแสดงว่าอยู่ในสถานะของการปลดล็อก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น Auto Lock ตัวหนึ่งที่อยู่ในตลาดแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะ โดยเฉพาะในประเทศและต่างประเทศ แต่เรามีสินค้าอีกตัวหนึ่งคือ Auto Lock Alarm
ค่ะ
Auto Lock Alarm ตัวนี้คือเราเพิ่มฟังก์ชันระบบ Alarm เข้าไปอยู่ในชุดอุปกรณ์ล็อก
อืม
นั่นหมายความว่าให้งานของอิเล็กทรอนิกส์กับงาน mechanic ทำงานร่วมกัน
ค่ะ
แต่ในแง่ของการทำงานคือเมื่อเราดึงล็อกโดยใช้มือดึงนะครับ ดึงล็อกมาทีเดียวจะล็อกพร้อมกันสองขั้น ขณะเดียวกัน process ของระบบ alarm จะเริ่มทำงาน คือถ้าระบบ process ระบบ alarm ทำงานเนี่ยถูกต้องระบบ แอล อี ดี จะกระพริบส่องสว่างขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พอเป็นระบบ alarm ขึ้นมาแสดงว่าสถานะของ alarm พร้อมทำงานแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นหากมีการไปทุบ
ค่ะ
ทำลายชุดอุปกรณ์ล็อกมันก็จะร้อง
อืม
นะครับ หรือการไปทำลายชุดกุญแจ ชุดกุญแจก็จะมีระบบตรวจจับ
ค่ะ อ๋อ
อีกชุดหนึ่งทำให้มันร้องขึ้นมา ถ้าหากผู้บริโภคถูกโจรกรรมโดยมีการตัดสายไฟฝ่ายโจรกรรมตัดสายไฟ
ค่ะ
ระบบก็จะร้องเตือนต่อเนื่องทันที
อืม
นะคุณจะให้หยุดร้องได้กรณีเดียวกันคือ
ก็คือ
คุณใช้กุญแจเจ้าของมาในการปลดล็อกเท่านั้นเองถึงจะหยุดร้องได้
ค่ะ อืม
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ที่เรายื่นจดสิทธิบัตรทั้งในและต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เองต้องเรียนให้ว่าในแง่ของการโจรกรรมส่วนใหญ่จะทำลายโดยการทำลายกุญแจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการทำลายกุญแจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นการหน่วงการโจรกรรมที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาทำลายชุดล็อกของเรา ไม่ว่าจะทุบหรือทำลายชุดกุญแจระบบจะร้องเตือนเลย
อ
ในืงานมอเตอร์โชว์รอบนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญนะครับ
ม ค่ะ
พิเศษในงานถ้าเป็น Aorto lock ธรรมดาปกติ สามพัน นะ สามพันสองร้อย บาทจะเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับ
อืม
ถ้าเป็น Aorto lock Alarm ราคา สี่พันห้าร้อย จะเหลือ สามพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีแถมกระเป๋านะครับ กระเป๋าสุดเก๋ของตัว Aorto lock นะครับ
อื้อฮือ
พร้อมแถมฟรีกรมธรรม์รถหายจ่ายแสนด้วย
ค่ะโอ้โฮเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน
เพิ่มเติมในงาน ครับผม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนี้ก็รับรองการรับรองมาตรฐานเป็นอย่างดีเลย
ครับผม ตัวสินค้าเนี่ยรับประกัน สาม ปีนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ขณะเดียวกันกรมธรรม์รถหายจ่ายแสนเราให้ฟรีทันทีในมูลค่านี้
อืม ค่ะ
เราคุ้มครองเรื่องกรมประกันรถหายจ่ายแสนอีกหนึ่ง หนึ่งปีบาท
อืม
อีกหนึ่งปีครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่บูธของ Mass Accessory จำกัดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอขอบคุณพี่กมลมากๆเลยที่มาแนะนำในส่วนของ Aorto Lock แบบนี้ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ แพรอยู่กับพี่สุพรรณษา ภักศรีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดจาก E-KIT ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดมานำเสนอแพรคุณผู้ชมบ้างคะ
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นอุปกรณ์ปรับใช้น้ำมัน อี แปดห้า นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำมัน อี แปดห้า ลิตรละ ยี่สิบสอง บาทเองนะคะ
ค่ะ
ราคาก็คือตอนนี้น้ำมันตามท้องตลาดทั่วไปนี่แพงมาก ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ปรับใช้น้ำมันราคาถูกลงนะคะ
ค่ะ อืม ก็
สามารถที่จะเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วแลลักษณะการทำงานหรือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรเป็นจะเป็นยังไงในลักษณะไหนบ้างคะ
ค่ะ อ่า มันเป็นตัวควบคุมการสั่งจ่ายน้ำมัน อี แปดห้า
ค่ะ
เท่านั้นเองค่ะ ติดได้กับรถเครื่องเบนซินตั้งแต่ปี เก้าสาม ขึ้นมาจนถึงป้ายแดงเลยนะคะ
ค่ะ อืม ก็คือจะเป็นในลักษณะของเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
อา แล้วถ้าอย่างงั้น อ่า ในส่วนของการหลักการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะติดตั้งเราแค่พ่วงเข้ากับหัวฉีดเดิมของรถยนต์แค่นั้นเองนะคะไม่ได้ไปดัดแปลงหรือว่าตัดต่อตัวเครื่องยนต์นะคะ
ค่ะ
ติดแค่อุปกรณ์ E-KIT แค่นี้ค่ะสามารถเติมน้ำมัน
ค่ะ
อี แปดห้า ก็ได้ เติม อี ยี่สิบก็ได้
อ
หรือกลับไปืเติมแก๊สโซฮอล์เหมือนเดิมก็ได้นะคะ
ม ก็สามารถที่จะเลือกใช้ในลักษณะของ
น้ำมันได้ทุก
น้ำมันได้หลากหลายรูปแบบ
ได้ ถูกต้องเลยค่ะ
และอย่างงี้ในส่วนของตัวนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะมีสามารถที่จะใช้กับรถอะไรได้บ้างคะในตอนนี้
นะ อ๋อใช้ได้กับรถเครื่องเบนซินตั้งแต่ปี เก้าสาม ขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อได้ทุก
จนถึงป้ายแดงเลยค่ะ ทุกรุ่นเลยค่ะ
อืมทุกรุ่นเลย อย่างงี้เลยนะคะแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับในส่วนของผลกระทบ หรือว่าอาจจะมีอะไรแบบว่าเป็นอย่าง อะไรอย่างงี้ มี มีผลบ้างไหมคะ?
อ๋อ ก็เราอาจจะแนะนำถ้ารถที่เอ่อเก่าต่ำกว่าปีสองพันห้า
ค่ะ
ลงมา เราก็จะแนะนำเรื่องท่อยางน้ำมันแค่นั้นเองค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยอาจจะผู้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มีผลกระทบกับเครื่องยนต์หรือเปล่า อะไรอย่างงี้
ไม่มีผลกับเครื่องยนต์ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดต่อหรือว่าดัดแปลงเครื่องยนต์แต่อย่างใดค่ะ
อืม
เป็นแค่เหมือนอุปกรณ์เสริมแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้นี่ลักษณะของการ เอ่อ สมรรถนะการขับเคลื่อน หรือว่าอะไรนี่จะลดต่ำลงมากน้อยแค่ไหนคะ?
ไม่ค่ะ จะเร่งเป็นปกตินะคะแล้วยิ่งถ้าเราใช้น้ำมัน
อืม
อี แปดห้า เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเร่งดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
ค่ะ อ
เพราะว่ามันมีน้ำมัน
ืม
อี แปดห้า มันมีค่าออกเทน หนึ่งร้อยห้า
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกว่าเร่งดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดี ๆ เลยนะคะ สำหรับผู้ที่อยากจะใช้น้ำมัน อี แปดห้า ที่แบบว่าในเรื่องของสมรรถนะการขับเคลื่อนด้วย แล้วก็สบายกระเป๋าด้วยแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ท่านผู้ชมนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะสนใจ สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ?
อ่าที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลยนะคะ บริษัทรุ่งกิจเจริญทรัพย์นะคะ
ค่ะ
อ่าอยู่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ
อ่า เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่งสี่สี่เจ็ดแปดค่ะ
โอ้โฮ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
สำหรับ ก็แพรก็ แพรกับพี่สุพรรณษานะคะ ก็ขอฝาก อ่า อุปกรณ์ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุพรรณษามาก ๆ เลยค่ะ ที่มาแนะนำอุปกรณ์ดี ๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบสี่ นะคะ อยากจะหันไปถามพี่หมอนิดนึงว่าเหนื่อยไหม
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วง สองสามช่วงที่ผ่านมานะคะ แพรทำงานแบบสายตัวแทบขาดอะคุณผู้ชมในขณะที่พี่หมอค่ะ หลีหญิงนะคะ ขอเบอร์เอ่ยนะคะ แทะโลมด้วยสายตาเอ่ยนะคะ โอ้โห เรียกว่าเงินเดือนครึ่งหนึ่งของพี่หมอเดือนนี้ต้องเป็นของแพรแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหน้องแพรก็พูดเกินไปนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ผมก็แค่เดินชม การแสดงแล้วก็ต่างๆนะฮะของแต่รถแต่ละค่ายในวันนี้นั่นเองนั่นนะฮะ
สาวงาม อือหือ สังเกตได้จากใบหน้าค่ะ แพรนี้จะเป็นใบหน้าที่อิดโรยนะคะ แต่ว่าพี่หมอจะดูมีความสุขนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามี
สุดยอดมาก
กระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ อื้อหือเรียกได้ว่าเป็นอาหารตาอาหารใจเข้าเข้ากันไม่ต้องกินกันแล้วล่ะค่ะ อิ่ม
<laughs> ตอนนี้อิ่มแล้วยังฮะอิ่มหรือยังฮะ
แพรเนี่ยหิวค่ะ แต่พี่หมอเนี่ยอิ่ม
นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกนะฮะว่าโอ้โหสำหรับวันนี้น้องแพรทำงานเหนื่อยจริงๆนะฮะ
นะคะ จริงๆค่ะ
ก็แต่ละค่ายด้วยโหไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นมากมายเลยนะฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะมาร่วมเข้าชมงานนะครับก็สามารถมาได้ที่
อ่าใช่แล้วค่ะ
Challenger Hall Impact เมืองทองธานีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แพรกับพี่หมอก็ทำงานเหนื่อยกันมามากแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ